สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 1 พร้อมตารางนะคะ ของวันที่ 17 เดือนตุลาคม 2565 นะคะ สำหรับผลของงวดที่ผ่านมานะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ สูตร 1 พร้อมตารางเข้าแค่วิ่งรูดนะคะ เข้าเด่น 1 วิ่งรูดนะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดนะคะ ส่วนชุดโค้งสุดท้ายนะคะ เข้าที่ 12 ชุดกันนะคะเพื่อน ตารางก็เข้า 12 เนาะ โค้งสุดท้ายนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ตาม ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็สายวิ่งสายรูดนะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ มาตามกันต่อนะคะ ของวันที่ 17 ค่ะ วันที่ 17 ตารางนะคะ ที่แอดจะวางให้ก็ จะมี 6 0 ระวังนะคะ 6 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้อ แล้วก็ 7 1 5 8 ค่ะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองจับคู่ในตารางได้เลยนะคะ สำหรับ 3 ตัวนะคะ ที่แอดจะให้ ก็ จะมี 8 5 1 1 8 6 8 3 1 8 6 1 นะคะ คู่ไหนที่แอดยังไม่ตัดให้ก็ลองตัดเล่นดูเด้อ สำหรับ 2 ตัวนะคะ 2 ตัวบนล่างนะคะ แอดจะให้ ตัวเด่นก่อนนะคะ ตัวเด่นจะให้เด่นที่ 8 5 1 นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะแอดฟันไปให้ที่8นะคะสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะสายวิ่งสายรูดนะคะหรือเพื่อนๆท่านใดนะคะไม่ชอบ8นะคะก็ลองพิจารณานะคะ5และ1นะคะ สำหรับตัวที่แอดจะเจาะให้นะคะ85 85 86 89 81และ87นะคะ แอดจะเน้นให้5ชุดนะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอด จับคู่ให้นะคะก็ นำ8ไปวิ่งไปรูดนะคะนอกเหนือตัวที่แอด ให้ไปเนาะใครชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูหรือว่าจับในตารางดูเด้อเพื่อนๆ ส่วนชุดกันนะคะแอดจะกันให้ที่15 16 17 19 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะแอดขออนุญาตกลับหัวให้นะคะแล้วก็35ค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะขอให้เฮงปังๆกันทุกๆท่านนะคะสำหรับเลขธูปนะคะแอดส่งให้ในไลน์เนาะ สำหรับเลขธูปแอดก็ ส่งให้ในไลน์แล้วเด้อใครอยากได้ก็แอดไลน์มานะคะตามที่แอดเอาให้ไปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า